ขอบคุณครับ
โอ้โห ไอ้สัสหลับยังไม่ตื่น เฮ้ย ตา ตื่น กี่โมงแล้วเนี่ย ไปอาบน้ำ ตื่นตื่นตื่น อะไร อาบน้ำอีก
ไม่ได้ตกใจที่สายนะ มึงเข้ามาได้ไงเนี่ย
ทำไม ก็มันไม่ล็อกอ่ะ
โอ้ชิบหายไปแล้วห้องกู
อาบน้ำ
อาบน้ำแป๊บนึง
เขาพร้อมกันหมดแล้วเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำ
อุ้ย
เจ็บเจ็บเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ รีบอาบเลยมึงอะ เร็วๆเลย
สวัสดีครับผมต้า แป๊บนะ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  แป๊บนะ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 ไม่เห็นแป๊บนะพอ ฮัลโหล โอเค กำลังไป เซีย ครับแล้วตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เพื่อนมาปลุกนะฮะอุ้ยอย่าไปถ่ายข้างล่างสิบ้า เอาแค่นี้พอแค่นี้
Familiarity is a common sense. I feel like I'm not here anymore. 그냥 다들 안고선 살고 있더라고.
สวัสดีครับ ผมพีครับ
สวัสดีครับผมต้าครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนครับ
แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านหนองซั่ง
หนองซุ่ง
หนองซ่อง
หนองเซ้ง
ถูกแล้วไม่หา แต่ก็จะเล่นแหละครับก็ตอนนี้พวกเรามาถึง ตอนนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่บ้านครับคือตอนนี้ทีมงานเราได้เข้าไปติดต่อผู้ใหญ่ไปแล้วครับผม
บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครับผม
ก็ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะพาไปดู แหล่งการเรียนรู้หลายๆอย่างครับแต่ตอนนี้เราจะเข้าไปหาผู้ใหญ่กันเดี๋ยวผมเรียกราชรถมาแป๊บ ครับก็ตอนนี้ผมเรียกราชรถผมมารับแล้วเป็นทางด้าน BM ฮะเป็นไงโอ้โธ่
ไปกันดีกว่าครับ
คนขับรถนี่สั่งตรงมาจากฟาส8ไม่รู้รีบไปไหน
ไอ้แมนเบาๆอีก
ตากล้องวิ่งตามไม่ทันแล้วครับครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่ทีมงานของเราเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับท่านผู้ใหญ่ครับให้ผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับ ผมวิชัยก้านบัวผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ตำบลหนองปืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ก็คือหมู่บ้านหนองเส้งนะครับ
ความเป็นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองเซ่งนี่เป็นมาอย่างไงครับ
ทางชาวบ้านเนี่ยเนาะเขาก็ไปเรียนรู้จากผู้ใหญ่วิบูลย์
ครับ
เข็มเฉลิมเนาะแล้วก็ไปเรียนรู้กับบ้านป่าเมา ที่บ้านเจ็ดเนินเขาก็เลยอยากที่จะ มาตั้งกลุ่ม เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่ง จะได้ใช้เนี่ยเอามาทำเกี่ยวกับของใช้ประจำอ่ะคือน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานยาสระผมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยคิดแนวนี้มาเขาก็เลยอยากตั้งกลุ่มก็ทางดีมีทางเกษตรอำเภอ
ทำ ครับผม
เขาก็เลยมา ช่วยดูแลแล้วก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนให้
ทำมาจากอะไรครับผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านทำ
ก็ทำมาจากผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นบ้านอย่างมะกรูดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาก็เก็บมาแล้วก็มาเอามาหมักน้ำจุลินทรีย์แหละเอามาทำแล้วก็มาผสมเป็น น้ำยาล้างจาน
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติใช่ไหมครับ
ธรรมชาติเขาพยายามแปลงที่ว่าเอาของธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นบ้านเอามาเป็นส่วนผสม
ครับผม
เพื่อลดสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ย
เริ่มต้นนะครับมีงบประมาณการทำมาจากไหนครับการก่อตั้งกลุ่มอะครับ
ก่อตั้งกลุ่มก็ใช้งบประมาณจากสมาชิกคือมาเข้าหุ้นร่วมกันหุ้นละ100 นี่ใค
หุ้นละ 100
รจะ เข้าหุ้นหนึ่งก็ได้หรือใครจะเข้า5หุ้น10หุ้นก็ได้20หุ้นก็ได้แต่ไม่เกิน20หุ้น
ก็คือได้มากสุดไม่เกิน20หุ้น
ใช่ไม่เกิน20หุ้นแล้วก็มีงบประมาณจาก ทาง08พัฒนาสังคมหน่วยที่8มาสนับสนุนแล้วก็มีงบทางอบต.ก็มาช่วยสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องงบประมาณ
ครับผม แล้วทางกลุ่มครับมีการประชาสัมพันธ์สินค้ายังไงบ้างอะครับ
ทั้งกลุ่มก็ส่วนมากก็จะให้สมาชิกประชาสัมพันธ์หรือว่าคุยกันต่อๆไปว่า
ครับผม
ผลิตภัณฑ์น่ะแต่สมาชิกทุกคนน่ะต้องใช้นะ แล้วก็บอกแนะนำต่อกันไปว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยดีนะลดสารเคมีด้วยอะไรต่างๆเนี่ยปลอดภัย
เริ่มจากการบอกปากต่อปากมากกว่า ในอนาคตจะมีแบบการขายทางออนไลน์ไหมครับอาจจะเป็นเว็บไซต์ของชุมชนหรือกลุ่มหรือเพจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เคยคิดอยู่แต่ว่าช่วงเนี้ยคือคน คณะกรรมการ <laughs> เขายังไม่เก่งในเรื่องนี้
ครับผมก็คือด้านเทคโนโลยี
แล้วเขา ใช่ด้านเทคโนโลยีและการทำอะไรต่างๆเขาก็ยังไม่พร้อมถึงขนาดนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็เลยยังไม่ได้เดินหน้าไปถึงขนาดนั้น
แล้วในการทำงานในกลุ่มครับมีการแบ่งงานการทำหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ส่วนมากก็มีการแบ่งงานกันแหละแต่ว่าการทำเนี่ยพอแบ่งงานแล้วก็ในเรื่องการทำมันจะมีปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เออทีนี้เขาก็เลยบอกงั้นก็อย่างหลินหรือหลิวเนี่ยก็ทำไปเลยเงี้ยแล้วก็เอาไปจัดขายหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผลกำไรอะไรต่างๆเนี่ย
ก็คือ
ก็คือเอามาปันตามส่วนที่เขาจัดกันไว้นะ
ทำหุ้นว่าใครลงเยอะลงมากลงน้อย
ครับแล้วถ้าเกิดว่ามีการสั่งทำเยอะๆสั่งทำเยอะๆอย่างอบตมาสั่งทำเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาช่วยกันแล้วก็
ครับผม ก็คือให้ชาวบ้านมาช่วยกันเอา
ถ้าเยอะก็สมาชิกอะคณะกรรมการต้องมาช่วยกันแล้วก็จะมีคนดูเรื่องการส่วนผสมให้มันได้มาตรฐานตามนั้น
ก็คือคุณภาพของสินค้า
ครับถ้าทำน้อยเนี่ยหลินกับหลิวเขาก็จะทำเองถ้าทำเยอะก็คือต้องเรียกมาช่วยกันเพราะไม่เดี๋ยวไม่งั้นไม่ทันส่งอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้น
ไอ้ยา โอ้ รังแคว่าตึงหัวเลย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ป่วยแล้ว ป่วยแล้วนี่
หรือเป็นอะไรอ่ะอาฉิง
โอ้พอดีหัวอ้วเป็นรังแคอะชือ
หรือลองไปใช้แชมพูของอ้วนนี่อ้วนเพิ่งซื้อมาใหม่นี่
ก็จริงเหรอ
แชมพูนี้มันดีมากๆเลย
มันทำมาจากอะไรนะ
ทำมาจากบอระเพ็ด
โอ้โอ้ต้องลองต้องลองของดีอย่างนี้ต้องลองข้างหัวไม่ไหวแล้วไปอาบน้ำก่อน
แชมพูนี่มันดีมากๆเลยเหรอ โอ้ มันแค่อ้วนหายไปหมดเลยผมก็ไม่ค่อยร่วงแล้วหลังจากใช้มาประมาณ2 อาทิตย์ มันดีจริงๆเลยเว้ยแชมพูจากที่ไหนเนี่ย
แชมพูจากชุมชงบ้างหนองเส้งทำมาจากบอระเพ็ดแก้ผมงอกลดอาการผมร่วงรวมถึงรังแคด้วยนะและไหนๆก็สระผมแล้วมีสบู่เหลวอาบน้ำทำมาจากฟักข้าวและน้ำผึ้งและยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าที่ทำมาจากสับปะรดน้ำยาล้างจานที่ทำมาจากมะนาวอย่าเผลอเอาไปกินนะตายนะซื้อได้ที่ IG หนองเส้งแรงขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับคุณลุงอะไรครับผม
ครับนี่ครับ บัณฑิตแซ่กวยครับ
คุณลุงเป็นอะไรของกลุ่มเนะครับที่ทำ
อ๋อทำตำแหน่งเหรัญญิกอยู่ฝ่ายการเงิน
อืม
ครับดูแลการเงินทั้งหมดในกลุ่ม
ตอนนี้ครับทางกลุ่มของคุณลุงเนี่ยครับมีการจัดสวัสดิการของกลุ่มบ้างหรือยังครับ
มีเป็นบางส่วนนะครับปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะจัดเอาเงินผลกำไรส่วนหนึ่งเนาะเลี้ยงสมาชิกเวลาปีหนึ่งเราจะปันผลครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนสมมุติว่าวันที่10เราจะปันผลเนี่ย
ครับ
เราก็ เรียกสมาชิกมาทั้งหมดแล้วเราก็มีการเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันเลี้ยงไอติมกันอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
มีแล้วก็เอาไป ช่วยเด็กวันเด็ก ผลกำไรจากกลุ่มเนาะไปช่วยวันเด็กมั่งตัดหญ้าริมทางวันพ่อวันแม่
ครับ
ไปช่วยแล้วก็ช่วยกีฬาต้านภัยยาเสพติดเอาไปช่วย
ในอนาคตเนี่ยครับจะมีการจัดทำสวัสดิการในด้านอื่นบ้างไหมครับ
เนาะมีอยู่คือว่าทางกลุ่มเราก็ได้ประชุมไว้เนาะว่า เกิดมีการสมาชิกในกลุ่มตายเนาะ
ครับผม
เราก็จะมีพวงหรีดให้แล้วก็มีเงินทำบุญให้
ครับ
ในแต่ละรายเนาะแต่ตอนเนี้ยทางกลุ่มเราก็ยังมีผลกำไรน้อยอยู่เราก็ยังคิดว่าเราจะยั้งไว้ก่อนแต่ว่ามันยังไม่มีใครตายในกลุ่มเราเลยเนาะ
ครับ
แต่อนาคตคิดจะทำอยู่คิดจะทำ
แล้วทำไมคุณลุงถึงเลือก การที่เวลามีผู้เสียชีวิตขึ้นมาทำครับทำไมถึงไม่เลือกเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นการให้ทุนการศึกษาบุตรของสมาชิกในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยครับทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ อันเนี้ยตอนเนี้ยทางกลุ่มเราเนี่ยเนาะมันมีผลกำไรน้อยใช่ไหม
ครับ
เราจะไปจัดทั้งไปทั้งหมดครอบไปทั้งหมดเราก็ไม่ได้
ครับผม
เพราะว่าเราต้องจัดให้มันเป็นได้เป็นบางตัวตัวไหนที่เราไปช่วยได้เราก็ไปช่วย
ครับ
เพราะว่าผลกำไรเราไม่ใช่ว่าเราจะมีเงินเยอะแยะใช่ไหม
ครับ
ครับช่วยได้ในบางตัวเราก็ไปช่วย
อ
สิ่งไหนืที่ช่วยได้
ม
มันก็มีของหน่วยของกลุ่มอื่นนี้ที่มีให้ทุนอยู่ ที่เขามอบทุนให้อยู่เนาะแต่ของเรายัง ในหมู่บ้านก็ มีการมอบทุนในเด็กเรียนทุกปีนะแต่ว่าทางกลุ่มออมทรัพย์ยังไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้น
อ๋อก็คือเป็นทุนของทางหมู่บ้านไม่ใช่ทุนของกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ทางหมู่บ้านก็จัดสรรผลกำไรจากประปามั่งผลกำไรจากเงินล้านแล้วก็อะไรต่ออะไรที่ก็ช่วยเขามาเงี้ยมีเงินเหลือนะเขาก็จะจัดสรรช่วยมอบทุนให้ก่อนนั้นน่ะก็จะทำบุญวันแม่
ครับ
แล้วเขาก็มอบให้เด็กเรียนบางทีก็30ทุน20ทุนแล้วแต่เงินว่าแต่ของเราเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงตรงนั้น
ครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณลุงมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้ผู้ใหญ่จะพาไปดูวิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้าของที่นี่นะครับ
พิธีกรไปเข้าห้องน้ำมาครับเป็นรายการเรียลิตี้
กินลำไยได้นะ
ครับผมโอ้นี่เป็นต้นลำไยครับต้นลำไยโอ้โหเป็นแบบว่าวิถีชาวบ้านกันสุดๆเลยครับ
ครับขอโทษ
วิถีชาวบ้านสุดๆเลยคือลำไยเป็นลูกๆเลยนะครับก็คือ
ใครมาก็เด็ด
ใช่ใครมาก็เด็ดกินครับผมโอ้โหครับโอ้โหลูกสวยมากทุกคนมากินลำไยแล้ว
มันยังไม่ค่อยแก่ดิลองชิมดูดิหวานป่ะ
ได้ครับผมขออนุญาตครับ
อันนี้เป็นลำไยปลอมนะครับคุณต้า
ทำไมครับถ้าลำไยจริงเป็นไงครับ
ลำไยจริงจะเต้นได้ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ลำไยไหทองคำ แหมส่งมุกมาขนาดนี้แล้วก็
ป่ะเดี๋ยวไปดูอันนี้หน่อย เดี๋ยวเข้ามาดูไง
อือหื
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อกัดโดนเปลือก อร่อยครับอร่อยไหมเนี่ยนะมันแก่ดีถ้าแก่ดีต้องอายุ60ขึ้นไป
เขาเรียกว่าแก่บริบูรณ์
ถ่ายไว้อยู่ปะถ่ายอยู่ปะ เก็บลำไยเก็บลำไยผู้ใหญ่ไม่รู้หรอกรู้เก็บลำไยมา
อุ้ยหลุด
อุ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ไม่รู้
ไอพี่ใส่เร็ว
ครับก็หลังจากเราชมการใช้โซลาร์เซลล์ภายในบ้านของท่านผู้ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่จะพาไปดูสถานที่ต่อไปครับผม
แล้วก็ที่หมักผมอ่ะอย่างผมผู้ใหญ่มันงอกแล้วขาวน่ะพออายุจะ60แล้วก็ใช้อ่ะใบเขาเรียกใบกาวหมักผม นั่นแหละก็ใช้ธรรมชาติมาทดแทนถ้าเราย้อมบ่อยๆใช่ไหมมะเร็ง นั่นแหละเพราะมีสารเนี่ย
ครับนี่เพื่อนผมก็ใช้เหมือนกันครับยาใบกาวใช้มาประมาณ2 ปีปีแรกผ่านไปผมขึ้นปีต่อไปหัวล้านครับ
แต่ไม่ใช่ใบกาว
สงสัยใช้เยอะไปหน่อย
ใบกาวนี้ไม่ล้าละเพราะมันเป็นธรรมชาติโชคดีจัง
อันนี้คืออะไรครับมะนาวโอ่งมั้งครับเนี่ยมะนาวโห่ครับเนี่ย
ลูกนี้มันมีลูกเดียว
มะม่วงหามะนาวโห่
ใครจะกินอ่ะอันนี้มัน
เปรี้ยว
ลูกมหัศจรรย์
อ๋อผมกินเป็น
ฮะ
ผมกินเป็น
กินแล้วกินมะนาวหวานอ่ะ
ผมขอลองหน่อย
แล้ว
อันนี้ไม่เคยกิน
ผมเคยกิน
บอกเคยกินมันกรอบๆอะครับอันนี้ทำไมมันนิ่มอ่ะอ๋อให้แบบสุกมันจะหวาน
อ๋ออันสุกก็มันเป็นลูกมันเล็กอย่างครับ
กินยัง แล้วเดี๋ยวหนูกินมะนาว
คุณลุงผู้ใหญ่ได้กำลังทำการทดลองครับเขาให้กินมะม่วงหาวมะนาวโห
ทดลองเด็กคนเดียวจะนี่ดีนะ
แล้วก็จะให้เราชิมมะนาวต่อนะฮะลุงผู้ใหญ่บอกว่ากินแล้วจะทำให้กินมะนาวหวานนะครับโอ้ยมะนาวลูกเบ้อเร่อเลยนี่มะนาวหรือส้มเนี่ย โอมลองเลยครับโอมอาร์ตจับภาพตากล้องเต็มตัวเลยหลังจากกินมะม่วงหาวมะนาวโหไปแล้ว
ผู้ใหญ่กินพร้อมผมเลยไหม
กินมะนาวเปรี้ยวแจ๊ดเลย หนูลอง
มีเม็ดไหมครับเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน
กินได้ไหม
อ๋อหวาน
4-5 ลูกก็ไม่เปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยวกินไปก็หวานหมดกินไป เนี่ยดูดิแล้วหนูลองกินมะนาวสินะหนูลองกินเนี่ยนาวหวานว่ะน่กินหน้าตาเฉย แล้วหนูลองกินนิดนึงไงหนูทำหน้าตาเฉยได้ป่ะนะ
มึงลองดูดิมึงหวานเหมือนกูป่ะ
ครับอันนี้ผมไม่ได้กินไอ้ลูกเมื่อกี้มาก่อนนะครับ
หนูลองเนี่ย
แต่ผมอยากลอง
นะ
หวาน
ก็มาแล้วอ่ะ อ้าวหน้าเป็นงั้นเหรอ
ฮะ หนูอยากลองอ่ะ นาวหวานอ่ะเนี่ยเขากินไปตั้งหลายกีบแล้วนะหน้าตาเฉยนะ
เฮ้ยอร่อยนะเว้ย
มึงมือซ้ำอันไหม
กินลูกเมื่อกี้
คนหัวลูก ครับเดี๋ยวเราจะไปชมสถานที่เราไปเลยครับเดี๋ยวนั่งรถตามผู้ใหญ่เลย
เฮ้ย ท้องอืดเว้ย ถ่ายไม่ออกเลย ทำไงดีวะ
แต่เมื่อกี้ขึ้นไปหาโอไม่เจอที่ห้อง
นั่นดิมันไปไหนวะ
ว่างน่าจะ อยู่ในสวนเอาไว้หลังที่เครียดชอบลงนั่งเล่นสวนอาการเด็กติส
เออลองไปดูดิ
ว่าไม่อยู่ช่วงสวนสวนสวนทุยสวนนั่นแหละชัวร์
ใช่กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อ๋อจริงๆด้วย
ชัวร์เลย
วัน วันนั่งทำอะไรอ่ะ
ฮะ นั่งบ่นอยู่เนี่ยไอ้เครียดถ่ายไม่ออกว่ะ ไม่รู้ทำไง
ขึ้นไปหาที่ห้องไม่เจอเนี่ย
ก็เออกูลงมานั่งเซ็งที่เนี่ยแหละ
ไม่ไรวะ
ถ่ายไม่ออก
ขนาดนั้นเลย
เออเนี่ยมึงดูกูดิมึงดูกูเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยว
ทำไงดีไวะไอ้ต้า
กินอะไรมาเนี่ย
ก็กินอย่างเงี้ยแหละกินเหมือนที่กูกินอ่ะข้าวหมูกรอบไก่ทอดอะไรเงี้ย
รับทานผักซะบ้างนะ
ผักเหรอ
เออ
กูไม่รู้จะกินอะไรไงแถวนี้มันผักไม่ค่อยอร่อยอะเด
จะว่าไปก็กูก็กินผักกูมีผักแนะนำอันนี้กินดี
เออกูก็ว่ามึงผอมนะมึงกินผักอะไรวะ
ชื่ออะไรนะ กินโอ๊กเลดโอ๊กมั้ง
เหรอ มันกินแล้วถ่ายเหรอ
กินแล้วถ่านแล้วก็แบบว่ามันหวานๆกรอบๆเอาเลยว่าเดี๋ยวเสกให้ดู
เหรอเอ้ยกูก็กินได้ดิ อ่ะไหน เอ้ยมาจากไหนวะ
ผักวิเศษบอกอยู่
เหรอมึงพกมาจากบ้านเหรอ
เสกมานี่เลย
เฮ้ยเจ๋งจังวะ
ผักวิเศษลองดู ของดี ไม่ขม
เออไม่ขมจริงด้วยกรอบ
เฮ้ยของดีนะเนี่ยกินแล้วผอมลง
ๆเหรอ
ชัวร์
สุขภาพดีจัด
หุ่นดีสุขภาพดี
มึงว่า แล้วไหร่จะเห็นผลวะ
4 เดือน 5 เดือนเนี่ย
เหรอ
ถ่ายง่ายสะดวกปุดปาดปุดปาด
ยังเหรอ
หน้าท้องแบนเรียบ
ของดีกินบ่อย
ใช้ได้อะซื้อที่ไหนวะ
ๆซื้อที่ไหนอยากรู้ว่าเด็
อยากดิ
ผักจากชุมชนบ้านหนองเซ่งติดต่อซื้อได้ที่ชุมชนบ้านหนองเซ่งหรือ IG หนองเซ่งแลนด์
กูโคตร
เจ๊แจ้
สวัสดีครับ
มาเที่ยวดู
ขออนุญาตถ่ายทำนิดนึงนะครับครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่
ไฮโดรโปนิกของสุรีพรฟาร์ม
ครับสวนผักไฮโดรโปนิกของสุรีพรฟาร์มแม่เก่งจริงๆ
เมื่อวานเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยวันนี้เขาเก็บไปแล้วนะเก็บส่งแล้ว
อ๋อ เมื่อวานมีคนถ่ายมาถ่ายทำครับแต่เหมือนเขาจะรู้ว่าเมื่อวานน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นคนดีๆแหละที่มาถ่ายทำเขาเลยเหลือไว้พอรู้ว่าเราจะมาวันนี้น่าจะไปแล้ว <laughs> กลุ่มเราน่าจะเป็นกลุ่มดี
นี่มี
ชื่อต้นอะไร
ไอโอมรู้นะเห็นผักเขียวๆแล้วนึกถึงอะไร
บรอกโคลี่
อ๋อโอเค
มาลงมาลำวงมาเดินจงกรมไม่ดงชะบา สาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงและดูจากชัวทรงแล้วมันตรงเข้าตา สาวเอ้ยไม่ต้องกังวลและดู
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงติดต่อคนขายครับ ปกติเขาจะมี การทำให้เราทำสลัดโลกินแบบจากผักสดๆเลยครับ แต่วันนี้เหมือนเขาจะไม่ว่างเราจะมาผิดวัน
ใช่ครับ ผักมีแต่สลัดหมดครับ
ครับก็ตอนนี้ที่แปลงเราไม่สามารถเด็ดผักได้เพราะว่าผักมันอ่อนเกินไป แล้วเดี๋ยวเขาจะมีพี่สุดสวยคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์สุดซิ่งของเขาพาไป เราจะไปทำสลัดโลกันอีกที่หนึ่งนะครับ ครับก็ตอนนี้เราอยู่
แล้วก็หันกล้องกูไอ้เด้อเอา
ครับ
หนีกูทำไมเนี่ย
เอ้ยเอาใหม่ใหม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอา
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานที่อีกที่หนึ่งครับที่ไว้ทำสลัดโลแล้วก็แบบพวกผักอะไรอย่างนี้ที่แบบว่าสามารถกินได้เลยอ่ะอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาแบบว่าผักโตไปเป็นแปลงผักสดๆออร์แกนิกเย่ นี่โอ้โห
จริงของจริงครับ
อันนี้ red oak ป่ะครับพี่ นี่พี่ครับอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นพันธุ์ฟิลเล่ครับ
ฟิลเล่ อันเนี้ยครับ
อันนี้เป็น butterhead ครับ
อันนี้อันเดียวกันใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับเดียวกัน
อันนี้ก็เป็น red oak ใช่ไหมครับพี่อันนี้ green oak
Green oak ครับ โตแล้วจะเป็น
อ๋อน่ากินมากครับผมใครสนใจอย่าลืมครับที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้ติดต่ออันนี้เป็นแปลงที่แบบว่าเป็นน้องน้องกำลังเพิ่งโต
อนุบาลอนุบาล
ใช่ครับอันนี้น่าจะอนุบาล2นู่นอนุบาล1อยู่นู่นเล็กๆนี่อันนี้โตขึ้นมาหน่อยอันนี้เป็นประถม
อันนี้สวยอันนี้สวย
นี่มัธยมละ
มหาลัยอะ
อันนี้มัธยมละมหาลัยไม่ได้มหาลัยไม่ได้มหาลัยขึ้นมหาลัยปุ๊บโดนกินไงนะขึ้นมหาลัยปุ๊บโดนกิน
ผักเนาะ
ครับ <laughs> ผักครับ
ผักเนาะ
อ๋อ
พี่ครับมีจุดเริ่มต้นการทำสลัดผักนี่ผักพวกแปลงผักอะไรพวกนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็จุดเริ่มต้นก็เราทำสลัดโล
อ๋อ
ขายแบบว่าธุรกิจเล็กๆอะครับ
ครับ
ช่วงเวลาว่างอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
ก็ทำขายขายไปเรื่อยๆผักไม่พอ
อ๋อ
ผักไม่พอแล้วก็ปลูกปลูกก็เลยจนมาเป็น
อืมขายดีใช่ไหมครับพี่ขายดี
แบบนี้แหละ ขาย <laughs> ก็ถือว่าขายดีบ้าง
อ๋อก็เลยกลายเป็นธุรกิจไปเลยนะครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสาธิตวิธีการทำสลัดโลนะครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์หมดแล้ว
อันดับแรกนะครับเราก็นี่เป็นแผ่นเมี่ยง นะครับชุบน้ำก่อน
อืมน่ากินจังอ๋อยังไม่เสร็จ
นะครับเราก็เอาไส้ครับเป็นปูอัด วาง
แผ่นๆนี่คืออะไรครับพี่
เป็นแผ่นเมี่ยงครับ
อ๋อ
เป็นแผ่นเมี่ยงเวียดนามใส่แครอทใส่ผักตามที่เราต้องการ
แล้วถ้าขายปกตินี่จะมีอะไรมั่งครับ
ขายปกติจะมีแตงกวาเพิ่มมาอีกครับ
ที่เป็นไส้ มันสดชื่นนะแตงกวา
ใช่ครับมันช่วย อันนี้จะเป็นใบผัก ของกินโอ๊กครับ
กินโอ๊กครับมาจากแปลงของพี่เขาเองเลย
ใช่ครับเราจะเห็นว่าแผ่นจะนิ่มแล้วใช่ไหมครับเราก็ม้วน
ชิมก่อนนะร้อนๆนะ
อ๋อ
นี่ครับง่าย
พี่ครับแล้วตัวน้ำสลัดนี่เราก็ผสมเองใช่ไหมฮะ
ๆตัวน้ำผสมเองครับ
มันคืออะไรมั่งอะครับ
ก็จะเป็นน้ำสลัด ของผมใช้นี่ พอดีเลย
อ๋ออันนี้เป็น
ใช่ครับ
ส่วนผสมของน้ำสลัด
ใช่ครับ
เป็นน้ำสลัดแล้วก็
เป็นน้ำ ที่ผมซื้อมา แล้วเราก็มาใส่ส่วนผสมของพริกมะนาวอะไรเงี้ยให้มันเกิดรสชาติ
อ๋อ ลองเพิ่มวาซาบิไหมพี่
1 โลแล้วก็จะแบ่งเป็น2ตัว
เนี่ยนะพี่ก็บอกพี่เพิ่งหัดทำนะ
ทำสวนหนูทำ
นี่ครับ ตัว
นี่นะเสร็จแล้วนะครับผมรูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้
ครับ
โอ๊ยฝนตกเหรอ อันนี้น้ำมันจะฉีดเป็นยังไงครับพี่
ลดอุณหภูมิในโรงเรือนครับ
อ๋อมันร้อนมากเลยครับ
ใช่ครับ
มันจะฉีดเองใช่ไหมครับพี่อัตโนมัติ
ผมตั้งเวลาไว้
ตั้งไว้อ๋อประมาณเท่าไหร่มาครับพี่ถึงจะฉีดรอบหนึ่ง
อันนี้5 นาทีพ่นทีหนึ่ง
อ๋อครับผม
พ่นทีก็ไม่นานนะแป๊บเดียว
พ่นทีหนึ่งก็ 1 วิ 2 วิ
ให้เขาได้โดนน้ำบ้าง
ให้ละอองมันเป็น
อ๋อการช่วยลดอุณหภูมิมากกว่าใช่ไหมครับผักพวกนี้ต้องโดนน้ำเยอะไหมครับพี่
อันนี้ไม่จำเป็นต้องโดนน้ำครับ เพราะมันจะเจอโรครา
อ๋อ
ใช่ครับรา
อันนี้เลี้ยงแบบอย่างนี้แล้วก็โดนอันนี้เป็นดินป่ะครับข้างในเนี่ยหรือว่า
เป็นน้ำครับ
อ๋อเป็นน้ำ
น้ำ
น้ำอย่างเดียวเลยแล้วก็
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือเราเลี้ยงน้ำมาอยู่แล้วข้างล่าง
แล้วก็จะผสมปุ๋ย ทางปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยสูตร A กับ B ครับ
อ๋อครับผมเหมือนจะง่ายนะครับแต่ก็แค่เหมือนนะแต่ไม่ง่าย ถ้าผมเลี้ยงน่าจะ2 วันแล้วก็ตายเลย
ยังไม่ออกใบเลย
ครับก็ตอนนี้นะฮะที่มีผักสลัด อ้าวผักสลัดไปไหนครับ
อยู่นี่
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ นี่ เฮ้ยเพื่อนๆ วันนี้ชุดใหญ่หน่อยวะ
เอาดิชุดใหญ่ยังไงอะ
สั่งรอไว้แล้ว2 ลัง
โอ้ย
โซดา เมื่อวานขับรถด้วยแมน ที่แบบขับช้าๆนะมีรถปาดหน้า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ทำไงหลบหรือชน ชน
ชนดิ
ครับ ไอ เอ้ยแม่งมาว่ะ อาการมาละ เอ้ยไอโอมไปไหนวะ
ผมไม่อยู่
ชิงเข้าห้องน้ำชัวร์ตรงนี้ อ้วกไปหากแน่นอน หากแน่นอนตรงเนี้ย เมาแค่ไหนใจยังสู้
พี่ครับ
ครับผม
เครื่องดื่มมันเหลือพี่เอากลับบ้านไหมพี่
ได้ครับแต่น้องไม่ต้องใส่ถุงนะ
อ้าวพี่เอาอะไรมาใส่
พี่พกมาสักครู่น้องรู้ไหมทำไมพี่ถึงไม่เอาถุงกลับ
ทำไมอ่ะพี่
เพราะพี่มี เครื่องจักสานจากบ้านหนองเซ่ง
เฮ้ย
สามารถใส่ของกลับได้
เฮ้ย
ฮะสบายประหยัดไม่ใช่ถุง
เฮ้ย เฮ้ยพี่ซื้อที่ไหนอ่ะ
ฮะแน่อยากรู้ว่าสิชุมชนบ้านหนองเซ่งไอจีหนองเซ่งแลนด์
ครับผมตอนนี้เส้นทางก็ adventure นิดหน่อยนะฮะ สังเกตได้จาก reaction ดูได้จาก reaction ของลุงแล้วก็กล้องนะครับ
ครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่จักสานนะครับเป็นการมีการสอนด้วยจะบอกว่ามีการสอนด้วย
เป็นครูฝึกสอน
ใช่ครับเป็นศูนย์ฝึกสอนใช่ครับพี่ทำอะไรอยู่ครับนี่เป็นตะกร้าอะไรครับ
ตะกร้าเป็นตะกร้าชุดใส่ผลไม้อะค่ะมี3ไซส์ในชุดเดียวกันมี3ไซส์นะคะ
ครับ สวยมากสวยมากตะกร้าก็สวยคุณพี่เขาก็สวย
สวยไปหมด เหลือแต่ไม่สวย
ลูกหนึ่งแล้วค่ะ
นู่นเห็นทางด้านนู้นมีตะกร้าใส่ เป็นตะกร้าวายใช่ไหมครับ
จะเริ่มทำได้สอง
อันนั้นใส่ไวน์โดยเฉพาะหรือว่าขวดน้ำหวานอะไรก็ได้
ชิ้นหนึ่งนี่ทำนานไหมครับ
ชิ้นหนึ่งก็คือสรุป5ชิ้นน่ะต่อ1วันนะคะ
โอ้ถ้าผมทำชิ้นหนึ่งน่าจะประมาณ2 ปี
ถ้ามาฝึกใหม่ๆก็น่าจะเป็น
ทำหยุดหยุดทำทำแล้วท้อ
อ๋อก็ที่นี่ก็เป็นศูนย์ฝึกสอนนะครับใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับใครอยากจะทำตะกร้าจักสานสวย
ทั้งหยาบมีหมด
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ได้เลยอ่ะพร้อมสอนค่ะแต่ต้องแจ้งก่อนนะคะ
ครับผมครับ
หันหน้ามาคุยกับกล้องหน่อย
ซูมเลย จะลบ
พอดีผมอ้วกเป็นรังแคอาจือ
ว่าเป็นเอ้าไม่ใช่ เป็นรังแค
เอาไหม กินไม่ได้ สีเหลือง
อลาม
เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือความเหงามันคืออย่างนี้ ใจเพ้อรำพันคิดถึงเธอ